น้องม หก นะครับพี่ป๊อปขอเลยว่าวันนี้อยู่ม หก อยากให้แยกแยะสองตัวนี้ให้ได้จริงๆจะสอบแล้ว u v มีค่าเท่ากับ ขนาด u ขนาด v แล้วก็ cos ของมุมที่ u กับ v กระทำกัน นี่ แต่ถ้า u cross v u cross v จำไว้นะ ปกติผลลัพธ์มันเป็นเวกเตอร์ ปกติผลลัพธ์เป็นเวกเตอร์ พี่ป๊อปจะให้จำอย่างนี้ ถ้าหนูเขียนขนาด u ขนาด v sin ฝั่งนี้เลขเลขเลขมันไม่สอดคล้องกัน สิ่งที่หนูจะต้องจำไว้เลยคือ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเลขด้วย จึงต้องมีค่าสัมบูรณ์ ด้านบน u v ขนาด u ขนาด v cross u cross v แต่เป็นขนาดขนาด u ขนาด v sin สำคัญมาก ออกข้อสอบแน่ๆในการสอบ A level สวัสดีครับ